สวัสดีทุกท่าน
ไม่เกิน 3 คิว
เออ ยังดอก เพิ่นอาจสิเททีเดียวจวกเต็มนี่เลยก็ได้ <laughs> อาจจะแบบพริกขี้หนู
ตัวเลขอะไรก็บ่ได้พอ 3 คิวเลย
รถปูนอาจจะมาอีกคันหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังหลายอยู่ มาลุ้นกันนะว่า 4 คิวครึ่งจะพอหรือเปล่า ตอนนี้เท โอ้ หลายอยู่นี่
เหลือ
มา เหลือบ่ <laughs> ตัดหนู
อาจารย์เบิ่งรถกลับจากทางรถรถเลย อยู่ทางรถออกเสมอตัวนี่ยังหลายยังพอเสมอตัวเลย
รอดูไปเรื่อยๆ
ย้าย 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 รถล้างออกไวเลยบัดนี้
เหลือคิวครึ่งเลยเนาะ คันนี้ตีอัดได้ 3 ครึ่ง 3 คิว
ถ้าเทหนานี่ทั้งหมดนี่ ถ้าเทหนา 20 เซนมันสิใส่ปูน 6 คิว วันนี้เฮาเท 15 มันก็สิเหลือ 4 คิวครึ่ง
5 คิวนี่ก็บ่แห้งแล้ว
เพราะถ้าเท 10 เซนเนี่ย พื้นที่มัน 30 ตารางเมตรนี่มันก็ต้องใส่ 3 คิว
กดล้างออก กดล้างออก
อันนี้เพิ่นว่าจังได๋ เพิ่นว่าใส่มา 4 คิวบ่คันนี้นะ
ใส่มาหมดเลยของเรา
ฮะ
4 คิวครึ่ง
เอามันรถคันนี้มันใหญ่เลย คือรถน้อย มันมีตัวน้อยกว่านี้อีกเด้ รถ 3 คิวมันสิน้อย
คันนี้ใหญ่บ่นี่ บ่ โอ้ คนใส่มาหมดเลย
ก็ปล่อยหางมาโหลด
ปล่อยหางเลยนะ
ใส่หางมาเลย
เออหางเลย การเคลียร์ได้
ตัวล่างนี่นะ บ่ได้เคลียร์เนี่ย
รอดูนะท่านว่าจะพอหรือไม่ โอ้ เพิ่นมาคันเดียวตัวนี้เนาะ นึกว่ามาสองคันได้ความคิดว่าหั่น เออ รอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนี่ เออ โอ้ คันนี้เลยอัดฮอด 4 คิวครึ่งพุ้นเนาะ นึกว่าสาม
เขาชั่งน้ำหนักเลย
บ่
มิกเนี่ยเขาชั่งน้ำหนัก
อ๋อ เขาสิชั่งน้ำหนักอยู่
มันน้ำหนัก มันประมาณตัวนี้
น้ำหนักหิน น้ำหนักปูน น้ำหนักทราย
อ๋อ เขาบ่ได้กะเอาเนาะ
เฮ้ย ก็บ่ได้กะใส่ความเลยเนาะ
โอ้กะบ่ได้เนาะ
อ๋อ นึกว่าเขาเทจวกอันหนึ่งคันอันแมคโคร
โหลดความหมุนรุ่นใหม่
บ่
โหลดคอมดื้อ
โหลดคอม
อ๋อ แสดงว่าเขาตั๋วบ่ได้เนาะ นึกว่าเขาเอาแมคโครตักเอา
อ๋อ อันนั้นมันเป็นร้อยนะ
มันเฮ็ดถนน
อ๋อ อันนั้นแบบเฮ็ดถนนตามบ้าน อันนี้เขาไปโหลดอยู่อันโรงปูน เขามีใช้คอมใช้อะไรวัดเนาะ โอ้
มิก เขาเอิ้นมิก เครื่องมิก
อ๋อ ผมเข้าใจว่าเขาแมคโครตักเอากะเอา
ได้อยู่แล้ว
เออ เข้าใจผิดมาตั้งนานนะท่าน นึกว่าเขาแมคโครตักเอา บางเทื่อก็หน่อย บางเทื่อก็หลายนะ โอ้ สงสัยแล้วแต่อารมณ์ผู้ขับบ่วะ
ในพวกซี่แพ็คพวกนี้มาตรฐานครับ
มันบอกน้ำหนัก บอกว่าเวลารถออกตัวนี้
เออ
บอกงานเวลาเท่าไหร่บอกไปเลย
โอ้
ปูนเนี่ย อายุมัน 2 ชั่วโมง จากตอนรถแล่นออกมา
เออ
จากหน้าโรงงานถึงหน้างาน
อายุ 2 ชั่วโมง
เออ ปูนมันใช่ มันเกิน 2 ชั่วโมง ถ้าเฮ็ดตึกง่ายๆ เขาไว้ที่บ่เฮ็ด
เวลาเขาไปไกลเด้อบัดนี้ ใช้น้ำยาบ่ น้ำยาบ่
มีน้ำยา
ระยะแล่นของเขา
โอ้ มีระยะแล่น ไกลหลายเขาก็บ่แล่นแล้วเนาะ
เออ เออ เออ
เขาสิแล่นมาส่งเฮาแต่กรุงเทพฯมาพี้เขาก็บ่แล่นแล้ว มันก็หมดอายุก็แล้ว มานี่ก็เทอ้วกมาเป็นทรายเลยแหละเนาะ
เดียวเลยเว้ย อันนั้นมันเป็นขึ้นจนดำหมดปูนเลย
โอ้
ไปเลยเนี่ย เร่งแห้งทางค่อยแล้วเป็น
ผู้ใดมาน้อนะ รอลุ้นจะพอหรือไม่ พออยู่วัตนุ พออยู่เนาะอ้าวโอเคจะว่าพ่อคอยก็ว่าพ่อสนะ4 คิวครึ่งคันนี้นะพี่น้องเอ้ย ก็มีญาติโยมมาได้ผมเนี่ย ตอนแรกว่าจะสั่ง5 คิวนะช่างบอกว่า4 คิวก็พอ4 คิวครึ่ง โอ้หลายเติบอยู่นี่ โอ้
คิวนึง
คันน้อยๆเนี่ยบรรจุปูนหลายขนาดนั้น โอ้เสียงเริ่มแล้ว เริ่มก็แก๊กก็แก๊กแล้ว
เริ่มแล้วล็อกล็อกล็อก
เริ่มคลัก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 แล้ว มีญาติโยมมา ถวายแนวกินพี่น้องเอ้ยถวายผลไม้ โอ้โอเคเลยเนาะ
คนโง่ มันดี มีหินเนี่ย
โอ้เอามาหลายเติบอยู่แต่นึกว่ามันบดอันนี้เนาะ โอ้คักคักคักขอท่าอยู่ เอ้ยแจ๋วเลยเต็มแบบเลยบัดนี้
เหลือเหลือ
เฮ้ย เต็มแบบเลยทุกท่านดู เต็มเอียดเลย แบบ15 เซนนะ
หมดแล้วพอดีแล้วบ่ โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้เต็มแบบพอดีเลยเนาะ โต กะมาพอดีเป๊ะเลย โอ้แน่นอนจริงๆช่างมันคำนวณมาเป๊ะเลย
พอดีบาทนี่ บาทปูนบาท
โอ้เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเนาะหมดเป๊ะ เป๊ะปานใด สามเหลี่ยมห้า
โอ้ เออโอเคเขาทาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปจ่ายเงินเพิ่นซะก่อนนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นซะก่อน กี่บาทเนาะ อ่ะ เทก็ 15 เซนนะท่านนะครับ เต็มแบบนะ เพราะแบบมัน 15 เซนนะฮะ ทำเต็มแบบเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่เต็มนะ เต็มนะท่าน เต็มแบบเลยนะ 15 เซน เต็มแน่นเอียดนะฮะ แน่นเอียด เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นซะก่อน สารบินนะ มาทางพี่ โอ้ มีหัดเสือป่ะนี่ เออ เอา
เสื้อตัวหนึ่งครับ ยอดรวมเป็น 6,975 บาท ลดจากคิวละ 1,700
โอ้
คุยกันแล้วเหรอวะ เพราะว่ามันเหลืออยู่คิวละ 1,550
ครับ 6975 เนาะ เดี๋ยวโอน เออ โอนเอา มีอยู่
มีอยู่ของเสี่ยลุยเด้ มี
ก็ถ่ายสลิป
เออ
เดี๋ยวโอนเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย 6975 6975 6975 เอ้า ถ่ายเอาบัดนี้ เดี๋ยวถ่ายแล้วค่อยก็บ่ส่งไปในไลน์พุ่นละ เห็นบ่ โอเคครับ เรียบร้อย 6975
เก็บเป็นตะวัน อันนี้ดูดิ มาดูหน่อย
เพิ่นลดราคาให้แล้วนะท่าน อันนี้โดยปกติแล้วทางร้านเขาจะให้เปอร์เซ็นต์กับช่างนะทุกท่านนะครับ คิวละ 50 บาทนะฮะ แต่ผมไม่รับนะ ผมให้เป็นลดไปเลย ลดรวมกันในบิลไปเลยนะฮะ ให้มันลดไปในบิลไปเลยนะฮะ เอา ฝากไว้เท่านี้นะ สวัสดีครับ